สวัสดีครับทุกคน วันนี้นะครับเราก็จะมาตามล่าหา Red Monster เวอร์ชันฮาโลวีนกันนะครับนะ ซึ่งไอ้เจ้า Red Monster เนี่ยนะครับมันอยู่ในแพ็คนะเห็นไหมนะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะผมยังไม่เข้าใจนะว่าไอ้ตัว Red Monster เนี่ยมันหายังไงนะครับ เพราะว่านี่นะ ตรงหน้านี้เขาบอกว่ามีผู้เล่นหนึ่งร้อยคนใช้จ่ายหนึ่งดอลลาร์ขึ้นไปเนี่ยมีสิทธิ์ลุ้นรับนะครับ ผมตอนแรกเนี่ยเข้าใจว่าเขาแจกหนึ่งร้อยคนนะครับแบบสุ่มนะคนที่เติมอ่ะนะครับ แล้วพอมาอ่านหน้านี้เขาก็บอกว่าอยู่ในตั๋วสุ่มจี้เครื่องรางสุดฮิตนะครับ ซึ่งตอนแรกผมเข้าใจว่าแจกหนึ่งร้อยคนแยกกับตั๋วสุ่มจี้นะครับแต่บางคนก็บอกว่ามันแจกในตั๋วสุ่มจี้เนี่ยแหละแค่หนึ่งร้อยคนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจสรุปแล้วมันเป็นยังไงนะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูมามีคนได้แค่คนเดียวนะเห็นมาอวดอยู่ในกลุ่มนะครับน่าจะเป็นคนอินโดนะครับนะ ก็เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาตามล่ากันนะครับ ผมรู้สึกว่าผมในดวงดีมากช่วงนี้นะครับห้าสิบเก้าบาทนะจะเติมอันนี้นะครับยี่สิบเก้าบาทผมว่ามันได้น้อยไปนะนะครับอืมจัดไปซื้อก่อนครับ นี่นะครับมีอยู่สามกล่องนะ ผมขอได้ไหมครับ Red Monster เวอร์ชันฮาโลวีนน่ะอยากได้นะ มันแบบ limited น่ะนะครับมีอยู่ไม่กี่คนในเซิร์ฟนะ มา กล่องแรกนะครับ มาม่าขอหน่อย น้อง Red Monster โอ้โหทำไมน้องหน้าตาเปลี่ยนไปนะครับ อันนี้มันง่อยอ่ะ กล่องที่สองครับมา มาม่า Red Monster ขอหน่อยครับ โอ้โห Full Armor Jetpack อันนี้ก็ใช้ไม่ได้นะครับ กล่องสุดท้ายแล้วนะ มาหน่อยเถอะขอร้องห้าสิบเก้าบาทนะครับ โอ้โหเค็ม เรียกได้ว่าเค็มปีนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะ คือตอนนี้แบบห้าสิบเก้าบาทเราแบบบินไปแล้วหายไปแล้วนะครับ อันนี้อะไรเนี่ยมาห้าแสนทอง เอามาเพื่อนะครับ รายละเอียดกิจกรรมเขาบอกแบบนี้อ่ะเมื่อเราซื้อนะครับจะมีโอกาสได้รับนะ ก็แค่ซื้อละมั้งนะครับเออน่าจะแยกกันนะ มีอยู่ในกล่องแล้วก็เมื่อซื้อของนะครับเออ แต่ก็ตามที่เราเห็นนั่นนะครับ ผมไม่ได้นะครับ มันน่าจะแบบซื้อปุ๊บเข้าตัวปั๊บนะครับ น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ ผมว่าเราเติมแพ็คซ้ายก็ได้ครับ ยี่สิบเก้า บาทนะครับ ก็ลุ้นๆกันไปนะครับ โอกาสมันน้อยนะ แต่ดวงคนมันจะได้อะมันก็ได้นะครับ อารมณ์เหมือนเปิดแพ็คฟรีแล้วได้ตัวละครนะครับ คือคนมันจะได้อะนะ เออ ส่วนตัวผมก็เกลือนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนะ หกสิบ บาทบินไปแล้วนะครับ อืม ก็สำหรับคลิปนี้จะประมาณนี้แล้วกันนะครับนะ เอาไว้เจอกันใหม่ครับทุกคนนะ บ๊ายบายครับ